สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆชมเล็กสีเล็กอยู่ครับ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ พื้นที่กว้างขวางครับ หนึ่งร้อย ตารางวาเลย ตัวบ้านก็ตกแต่งให้เรียบร้อยพร้อมอยู่ ปลูกเต็มพื้นที่นะครับ แต่ก็ยังมีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ พืชผักสวนครัวไปใช้สอยกันได้อีกครับ เนื้อที่ใช้สอยเยอะครับ ในตัวบ้าน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ตารางเมตรเลยนะครับ กว้างขวางมากๆ หลังนี้อยู่ในตัวเมืองลำพูน แถวเทศบาลป่าสักครับ ใกล้กับจังหวัดเชียงใหม่ ใกล้เส้นซุปเปอร์ครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง ถูกต้องครบถ้วนปลอดภัย น้ำไม่ท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังนี้เจ้าของขายเองด้วยนะครับ คุ้มๆเลยครับ เจ้าของขายเอง เบอร์โทร เบอร์ไลน์เจ้าของตามในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ทางด้านล่างหน้าจอครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกับผู้ขายโดยตรงได้เลย ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้ครับ ตอนนี้ลดราคาด้วยนะครับ กำลังลดราคาด้วย เหลือเพียง สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้มครับ ค่าโอนก็คนละครึ่งนะครับ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ ก็ไม่แพงครับ ไม่กี่บาท มีสี่ห้องนอนเลยครับ บ้านหลังใหญ่มาก สองห้องน้ำสวยๆ มีห้องรับแขกกว้างขวางมาก มีระเบียงด้านหน้าด้วย ไว้นั่งเล่นรับลมชมวิว ห้องน้ำก็แยกโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วยนะครับ ตกแต่งอย่างดี ใช้วัสดุอย่างดีครับ ห้องครัวก็มีให้พร้อม ตกแต่งให้เรียบร้อยสวยงาม มีเคาน์เตอร์ครัว ฮูดดูดควัน หัวแก๊สให้พร้อม พื้นที่เหลือรอบบ้านเลยนะครับ พื้นที่เหลือเยอะครับ ภายในตัวบ้านก็ใช้วัสดุอย่างดีเช่นกันนะครับ ตีฝ้าหลุมให้ด้วย เล่นระดับ มีแผ่นฉนวนกันความร้อนทั้งหลัง หลังคากระเบื้อง เอส ซี จี ทำให้บ้านเย็น โครงสร้างก่อด้วยอิฐแดง แข็งแรง แผ่นดินไหวไม่สะเทือนครับ แล้วยังยกพื้นสูง แปดสิบ เซนติเมตรด้วยนะครับ วิวทุ่งนาสวยงามมากๆเลยครับ มองออกไปเป็นวิวทุ่งนา นากว้างขวางครับ จอดรถได้สี่คันเลยทีเดียว มีของแถมมาด้วยครับ อย่างเช่นแถมแอร์สี่เครื่องเลย เครื่องทำน้ำอุ่นสองเครื่อง และยังแถมปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วย ติดตั้งเหล็กดัดมุ้งลวดผ้าม่านทั้งหลังครับ กล้องวงจรปิดรอบบ้านถึงแปดตัวกันเลยทีเดียว ใช้ของอย่างดีนะครับ มีสัญญาณเน็ตทู ดูหนังได้ทั้งวัน ตัวบ้านอยู่ใกล้กับห้างแจ่มฟ้าด้วยนะครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครบถ้วนครับ ใกล้ตลาดนัดใหญ่ ใกล้จตุจักรลำพูน ใกล้บิ๊กซี โกลบอลเฮาส์ โฮมโปร เดินทางสะดวกสบาย บรรยากาศดี เงียบสงบครับ ไม่เปี่ยว มีเพื่อนบ้านครับ ไม่เปี่ยว เพื่อนบ้านน่ารักทุกหลัง เจ้าของมีบ้านหลายหลังครับ เจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดีทุกหลังเลยนะครับ ไม่ได้อยู่ก็เลยขายกันในราคาสุดคุ้มครับ แจ้งเจ้าของบ้านสามารถนัดดูล่วงหน้าได้ตลอดเลยครับ ก็แจ้งนัดหมายก่อนนะครับ ถ้าเจ้าของได้พาท่านไปดูบ้านกันนะครับ แล้วด้านหลังเป็นวิวทุ่งนาด้วยสวยๆ แล้วก็ยังใกล้เซเว่น ใกล้ตลาดหนองดอก ใกล้ตลาดขายส่งใหญ่ในลำพูน ใกล้ถนนคนเดิน ใกล้ปั๊มน้ำมันปตท.
ใกล้วัดพระธาตุหริภุญชัย ใกล้วัดสันป่ายางหลวง และยังใกล้แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของตัวเมืองลำพูนอีกหลายแห่งเลย ท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ บ้านสวยครบคุ้มครับ บรรยากาศก็ดี สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ